สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ช่องข่าวสีสันข่าวดาราเช่นเคยนะคะ เราพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับวันนี้วันที่ 9 พฤษภาคม 2567 ค่ะ สำหรับข่าวความเคลื่อนไหวของคนในวงการบันเทิงวันนี้เราจะมาเปิดเรตติ้งล่าสุดของสงครามสมรสกันนะคะ แอฟ ทักษอรอย่างช็อกถึงขั้นโพสต์แบบนี้ค่ะ ยังปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆค่ะสำหรับละครสงครามสมรสละครดราม่าสะท้อนชีวิตครอบครัวช่องวัน 31 ที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ตอนก็ทำเรตติ้งได้สวยงามคว้าแชมป์เรตติ้งอันดับหนึ่งละครดังหลังข่าวมาตลอด ล่าสุด EP 14 ก็ผ่านไปด้วยสวยขึ้นคอนเทนต์เรตติ้งทีวีอันดับหนึ่งเรตติ้งทั้งประเทศอยู่ที่ 5.704 กรุงเทพ 6.066 ต่างจังหวัดและเขตเทศบาลเมือง 5.667 สำหรับยอดคนดูทั้งประเทศบนทีวี 13 ล้าน3แสนคน บนออนไลน์ 430 ล้านวิว และคนดูสดออนไลน์ 955,210 คนเลยทีเดียวค่ะ ค่ะก็ต้องยอมรับว่าเป็นละครที่คว้าเรตติ้งสูงที่สุดในขณะนี้นะคะสำหรับสงครามสมรสที่นำแสดงโดยแอฟ ทักษอรและชาคริตแย้มนามซุปตาแถวหน้าของเมืองไทยบวกกับละครสงครามสมรสเป็นละครที่มีเนื้อหาเข้มข้นที่สะท้อนถึงชีวิตครอบครัวหรือชีวิตจริงของหลายๆคนจึงทำให้ละครสงครามสมรสนั้นกลายเป็นที่สนใจของหลายๆคนนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ดีละครจะประสบความสำเร็จไม่ได้หากปราศจากบทประพันธ์ที่ดีและตัวละครที่ดีค่ะ